อันนี้เหรียญครับ แม่เหล็กดูดติด เหรียญบาทนี้แม่เหล็กดูดติด มีเหรียญบาทเหมือนกันแต่เลยแม่เหล็กดูดไม่ติด นี่ครับ อืม แม่เหล็กดูดไม่ติด แต่อันนี้ติด เนี่ยติด เหรียญห้านี้ดูดไม่ติดนะครับ เหรียญห้าเหรียญสิบ เหรียญห้าเหรียญสิบ แม่เหล็กดูดไม่ติด อันนี้พศไหนก็ไม่รู้ครับ แม่เหล็กดูดติดเนี่ย เขาบอกหรือเปล่าเนี่ย มองไม่เห็นอีก ถ้าจะเก่าแล้วมั้ง รัชกาลที่ รัชกาลที่เก้า อืม ติด อันนี้ไม่ติด อันนี้ไม่ติด เหรียญห้านี้ก็ไม่ติด เหรียญสิบ พี่น้องเคยเห็นไหมครับ เหรียญห้าแม่เหล็กดูดติดมีไหม อยากรู้เหมือนกัน จะมีหลุดมาบ้างไหม เนี่ย ไม่ติด เหรียญสิบก็เหมือนกันครับ ใครมีมั่ง ใครเคยลองดูบ้างครับเนี่ย เคยลอง ทดสอบดูไหม เนี่ย ไม่ติด ถ้าติดแล้วน่าสนใจเด้อครับเด้อ เหรียญห้าเหรียญสิบนะ แต่เหรียญบาทนี่มันติด เป็นบางเหรียญ แต่ก็ไม่รู้พศอีกครับ ติดเยอะอยู่ครับเหรียญบาท ที่ไม่ติดก็มี แต่อยากรู้อยากได้ก็เหรียญห้ากับเหรียญสิบนี่แหละครับ มี คนเคย เจอไหมครับ เนี่ย ไม่ติด เนี่ย เหรียญบาทนี่ก็ไม่ติด แต่เหรียญบาทบาง บางส่วนก็มีติดครับ ลองดูนะครับลองหาดูเผื่อเขา มีหลุดมาเหรียญสิบเหรียญห้าที่แม่เหล็กเขาดูดติดเนี่ยเนี่ย เนี่ย เขาดูดแบบนี้ ดูดแบบนี้ แต่เหรียญต่างชาติเขาก็มีดูดติดเหมือนกันนะครับ นี่เหรียญต่างชาติก็อืมไม่รู้เขาทำยังไง มีไม่ติดก็มีนะครับเนี่ย ส่วนที่ติดก็มีอันนี้ไม่ติดก็มีเนี่ย นี่ไม่ติดเลยเนี่ย เนี่ย แต่อันนี้ติด เนี่ย อันนี้ติดครับ นี่ติด เหรียญต่างชาตินะครับมีติด แต่นี้ไม่ติดเนี่ย เหรียญต่างชาติเหมือนกันไม่ติด แต่อยากรู้นะเหรียญสิบเหรียญห้าของไทยนี่มีติดบ้างไหม ลองไปหาดูนะครับเด้อ อาจจะหลุดมามั่ง